สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็นรุ่น Xiaomi Mi 9 นะคะ เครื่องนี้ลูกค้าทำโดนน้ำมาแล้วก็ จอเสียนะคะ สีเพี้ยนนะคะ อันนี้เปลี่ยนจอไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นจอตัวใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ นี่ก็เช็คทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้ แล้วก็ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ อันนี้คุณภาพสีก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้า 1.7 นะคะ ขึ้น fast charge ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้น 3 ขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น 4 ขีดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปบลูทูธ บลูทูธใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไป เช็คสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ โอเค อันนี้สแกนหน้านะคะ อันนี้จะสแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอเทียมนะคะ สแกนหน้าได้นะคะ กดล็อกแบบสแกนหน้า กดล็อกแบบสแกนหน้าได้นะ
ลูกค้าทำอะไร
อันนี้เข้ามาที่สาม
คะ
เครื่องไหนเอ่ย
2 Pro Max
12 Pro Max ขอดูเครื่องหน่อยค่ะ
ใช้งานได้นะคะ
มันสัมผัสได้
ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลัง
แถวๆนี้ที่มันสัมผัสได้ แต่ว่าต้องมีของแท้
ขอรหัสเครื่อง
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
25
ต่อไปกล้องหน้า
มันเป็น เดี๋ยวนะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
45
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เครื่องนี้กดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ได้ได้
กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ
แต่ถ้าเกิดมีโชว์อะไรก็ไม่ได้แหละ
ต่อไปแฟลชนะคะ
ถ้ามันไม่มีที่แบบจอ
แฟลชใช้ได้ แล้วก็ฝาหลังลูกค้าแตกมาอยู่แล้วนะคะ
ต้องอยู่ในจอพี่เพราะว่ามันเป็นที่จอ
โอเค ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ
อันนี้ไม่มีจอแท้ใช่ไหม
เช็คบันทึกเสียง
ถ้าจอแท้จะมีที่ศูนย์ Apple ที่เดียวค่ะ
ผมโทรไปถามอยู่ถามแล้วเขาบอกว่า
เช็คบันทึกเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค
ถ้า มีก็ เธอแบบเหมือนไปเอาเครื่องใหม่มาเลยอะไรเงี้ยเพิ่มตังค์
เครื่องนี้มีประกันอยู่แล้ว
เช็คบันทึกเสียง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค
อันนี้ ถามอันนี้
อันนี้จะเป็นรายละเอียดของเครื่องที่จะค่ะ
บันทึกเสียงได้นะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
มีรองรับ
ลำโพงบนได้ยินเซ็นเซอร์ตอนโทรไม่ดับนะคะ
เรื่องคือโทนคืออะไรพี่
ก็ลำโพงล่าง
ตัว True Tone จะเป็น
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
คืออันนี้ใช่ปะ
ศูนย์บริการข้อมูลสำนักงานประกัน
ใช่
ก็คือกดแล้วมันจะมีอันนี้อ่ะ
สังคม 1506 เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันไม่เว้น
มันจะไม่มีตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่า True Tone
คืออะไร
ใช้งานได้นะคะ
หมายถึง เป็นโหมดปรับแสงอัตโนมัติ
เช็คเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ตัวนี้ถ้าอยู่ในที่ที่มีแดดเยอะ